สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ครูจะมาพูดถึงในเรื่องของ ลิมิตการหาลิมิตของฟังก์ชันนะครับซึ่งก่อนหน้าที่ เราเคยพูดถึง นะครับก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงในเรื่องของการหาลิมิต ของฟังก์ชันโดยการที่เราแทนค่าแล้วดูแนวโน้มลิมิตทางด้านซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ ถ้าลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาก็แสดงว่าลิมิตตัวนั้นสามารถที่จะหาค่าได้ แต่ถ้าลิมิตซ้ายและลิมิตขวามันไม่เท่ากันเราก็จะหาค่าไม่ได้นะครับรวมทั้งการหาลิมิตจากกราฟด้วยนะครับดูด้านซ้ายด้านขวาด้วยของกราฟนะครับว่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่าก็หาค่าไม่ได้เหมือนเดิมคราวนี้ ถัดมานะครับถัดมา เราพูดถึงในเรื่องของ การหาลิมิตจากกราฟไปแล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีบทที่จะเกี่ยวข้องกับลิมิตนะครับ ทฤษฎีบทที่1นะครับ ตาม ข้อความด้านบนนะครับที่เราเห็นตอนนี้ที่อยู่บนจอตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า ก็จะมีคุณสมบัติอะไรของเยอะแยะมากมายในทฤษฎีบทนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เขาบอกว่าให้ลิมิตของ f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยเป็น L แล้วก็ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a นี่เป็น m นะตัวแรกนะครับในทฤษฎีบทที่1เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่า ถ้าลิมิตของ c เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ c นะจะเท่ากับ c ความหมายของตัวนี้คืออะไรครับ ความหมายของตัวนี้คือ ลิมิตของ 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ก็จะมีค่าเป็น 2 ทันทีนะครับแบบนี้ นะครับในข้อที่1นะที่เขากำลังพูดถึงกันนะตอนนี้ในข้อที่1หรือ เราบอกว่า ลิมิตของลบ8เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ก็จะมีค่าเป็นลบ8ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันอยู่ที่ไหนความสัมพันธ์มันอยู่ที่ว่าเห็นไหมครับค่า c ตรงนี้กับค่า c ตรงนี้มันคือค่าเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นลิมิตของตัวนี้มันไม่มีค่าคงตัวโอ้ยโทษทีมันไม่มีตัวแปรมามันมีแต่ค่าคงตัวเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับค่าคงตัวค่านั้นเลยนะครับ ไปดูข้อที่2ในสมบัติของข้อที่2ข้อที่2บอกว่าอะไรข้อที่2บอกว่าลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็จะมีค่าเป็น a ความหมายคือเราสามารถที่จะเอาค่า a ค่านี้ไปแทนค่าลงในฟังก์ชันได้เลย เช่น ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ -1 ข้อนี้ก็จะตอบอะไรครับ -1 ได้เลยทันที หรือ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ -1 ส่วน 2ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ -1 ส่วน 2ทันทีนั่นเองนะครับ ข้อที่2ผ่านไปไปดูข้อที่3ครับ ข้อที่3บอกว่าอะไรข้อที่3บอกว่าลิมิตของ ข้อที่3นะครับลิมิตของ x กำลัง n นะครับลิมิตของ x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n เฮ้ยความหมายมันคืออะไรเนี่ย ความหมายมันก็คือ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนข้อเมื่อกี้เลย เหมือนข้อเมื่อกี้เราเอาอะไรเราสามารถที่จะเอา a ตรงนี้มาแทนลงใน x ได้เลย นะครับ อย่างเช่น ลิมิตของ x กำลัง เอากำลังสองแล้วกัน นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 3ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ เป็น3กำลังสองด้วยนั่นเองนะครับซึ่งออกมาเป็น9ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ โอเคไหม คราวนี้ในทฤษฎีบทข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8เนี่ย มันเป็นแค่อะไรครับ ตัวอย่างเช่นเอาที่เรียกทฤษฎีบทที่4เนี่ยมันมีค่าคงตัวติดอยู่ เดี๋ยวนะขอหาพื้นที่แป๊บหนึ่ง ทฤษฎีบทที่4ไม่ใช่ทฤษฎีบทที่1ในข้อที่4มันจะเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นเหมือนกับฟังก์ชันนั้นมันมีค่าคงตัวแปะอยู่ นะครับอย่างเช่น ลิมิตของ 3x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ แต่ความหมายของเขาบอกว่าอะไรให้ดึงค่าคงตัวนี้ออกก่อน ดึง3ออกมากลายจะเป็นลิมิต ของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้2จากนั้นก็แทนค่าลงไปกลายเป็น3คูณกับใครครับเอา2ไปแทนในเหมือนในทฤษฎีบทข้อที่3เมื่อกี้เอา2ไปแทนก็จะกลายเป็น3คูณกับ2ยกกำลัง2มันก็จะกลายเป็น3คูณ2กำลัง2ก็เป็น4 3 4เป็น10เราก็ตอบ12แบบนี้ นะครับ หรือตัวถัดมานะครับตัวถัดมาที่มันเป็นบวกลบคูณหารอยู่ ฟังก์ชันที่มันอยู่ในรูปของฟังก์ชันบวกลบคูณหารกันอยู่ให้ทำยังไง ขอรวบยอดเป็น ข้อเดียวเลยก็คือ ดูซิ ลิมิตของ 2x กำลัง2ลบ x บวก1หารด้วย x ลบ3 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ความหมายแบบนี้นะครับซึ่งเราไม่ต้องอะไรมากมายกับมันก็ได้เราไม่ต้องซีเรียสว่าต้องหาแบบไหนอะไรยังไงเราสามารถที่จะเอาอะไรครับสามารถที่จะเอา 5 ตรงนี้เลขเนี้ยไปแทนลงใน x ได้เลยนะครับเพราะนั้นพอแทนค่ามันก็จะกลายเป็นอะไร เป็น2คูณกับ5ยกกำลัง2 2คูณกับ5ยกกำลัง2ลบกับ5บวกกับ1แล้วก็หารด้วย5ลบ3 5กำลัง2ก็เป็น25คูณ2ก็เป็น50ลบกับ5บวกกับ1บวกกับ1ส่วนด้วย5ลบ3ก็เหลือ2 50 50ลบ5ก็เหลือ45บวก1ก็เป็น46นะครับออกมาเป็น46หาร2คำตอบก็คือ23นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าตัวอื่นๆก็ทำเหมือนกันเพราะนั้นถามว่าหลักการหาลิมิตเบื้องต้นของเราคืออะไร เราสามารถที่จะเอาค่าอะไรครับ ค่า x ที่มันเข้าใกล้ตรงนี้แทนค่าลงในฟังก์ชันได้เลย ถ้าแทนค่าฟังก์ชันแล้วออกมาเป็นจำนวนจริง เราก็ตอบค่านั้นแหละคือค่าของลิมิตนะครับไปดูแบบฝึกหัดสักข้อ2ข้อสิ แบบฝึกหัดของเราข้อที่ไม่ใช่สิ แบบฝึกหัดในข้อที่ หน้าที่5นะครับแบบฝึกหัดที่5เรื่องของ ลิมิตนะครับเรื่องของลิมิตเบื้องต้น คราวนี้ ดูซิข้อแรกตอบอะไรเอ่ยข้อแรกมันเป็นลิมิตของค่าคงตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยครับตอบ6ได้เลย ข้อที่2นะครับ เราสามารถที่จะเอารูท6ตัวนี้แทนค่าลงใน x นะครับมันก็จะกลายเป็นรูท6ข้อที่3เอาอะไรครับเอา1ส่วน2แทนค่าลงใน4มันก็จะกลายเป็น9ลบกับ4คูณกับ2ก็ออกมาเป็น อุ้ย1ส่วน2ไม่ใช่2อันนี้ก็ตัดทอนไป มันก็จะเป็น9ลบกับ2ข้อนี้ก็เลยตอบ7นั่นเองนะครับไปข้อที่4เอาเลข2ไปแทน มันก็จะกลายเป็น อะไรครับเป็น3คูณ2กำลัง2ก็จะเป็น 3คูณ2ยกกำลัง2ลบกับ4คูณกับ2ออกมาเป็น2 2เป็น4 3 12ลบกับ4 2เป็น8ข้อนี้ก็เลยตอบ4นั่นเองอีกสักข้อหนึ่งนะครับอีกสักข้อหนึ่งข้อ5เอา3ไปแทน2คูณ3บวกกับ3ส่วนด้วย 5x ลบกับ5x ได้ไงเพราะเราเอาไว้ครับเอา3มาแทนค่าละ ก็จะกลายเป็น5คูณกับ3ลบกับ2ก็ออกมาเป็น2 3เป็น6บวก3ก็เป็น9 9 9 9เอาเลย9 9ส่วนด้วย5 3 15ลบ2ก็เหลือ13ครับประมาณนี้นะครับ ที่เหลือในแบบฝึกหัดที่5นะครับให้พวกเราลองทำดู และแบบฝึกหัดที่ใบงานที่6นะครับ ที่เป็นเอกสารที่บอกว่าเรียนอยู่บ้านให้พวกเราฝึกทำดูถ้าพวกเราไม่เข้าใจข้อไหน หรือทำไม่ได้ข้อไหนติดข้อไหน ก็ให้ ไลน์หาคุณครูหรือไม่ก็โทรหาคุณครูได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง โอเค ครับหน้าไม่ใช่สิครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ